ทางเพจกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์แจ้งว่าช่วงนี้ระวังโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกเกิดจากภาวะที่ร่างกายร้อนจัดจนส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายเป็นอาการที่พบได้ในช่วงที่ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนทำให้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมีค่าดัชนีความร้อนพุ่งสูงขึ้นและอาจมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสทำให้เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากภาวะอากาศร้อนได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นอาการเสี่ยงต่อผู้ที่ทำงานหรืออยู่ในสถานที่ที่มีแดดจัดหรือมีอากาศร้อนอบอ้าวรวมถึงกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงโรคปอดเป็นต้นอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้รวมถึงเด็กและหญิงตั้งครรภ์ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันแล้วโรคฮีทสโตรกส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างตัวร้อนวิงเวียนปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียเหงื่อออกมากหัวใจเต้นแรงเป็นลมหรือเกิดอาการชักพูดจาสับสนไม่รู้เรื่องหากเราไปพบผู้ที่กำลังเกิดอาการฮีทสโตรกควรปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้อย่างไร หนึ่ง รีบนำผู้ป่วยเข้าที่ร่มหรือที่ที่มีอากาศถ่ายเทจัดร่างกายให้ผู้ป่วยนอนราบคลายเสื้อผ้าออกให้พอหลวม สอง ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามร่างกายซอกคอรักแร้และศีรษะร่วมกับใช้พัดลมเป่าระบายความร้อน สาม หากผู้ป่วยหมดสติให้จับนอนตะแคงเพื่อป้องกันไม่ให้โคนลิ้นอุดตันทางเดินหายใจ สี่ รีบนำผู้ป่วยส่งไปยังโรงพยาบาลหรือโทรแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ทันทีทั้งนี้เราสามารถป้องกันโรคฮีทสโตรกได้ง่ายๆโดยมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆหากสูญเสียเหงื่อมากควรดื่มเครื่องดื่มประเภทเกลือแร่ สอง สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีควรเลือกเสื้อผ้าสีอ่อนและไม่รัดแน่นจนเกินไปหลีกเลี่ยงใส่เสื้อผ้าสีทึบดำเพราะจะสะสมความร้อนได้ สาม ไม่ควรอยู่กลางแจ้งคนเดียวควรอยู่เป็นกลุ่มเพราะหากมีอาการผิดปกติจะได้มีคนช่วยเหลือได้ทัน สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีแดดจัดต่อเนื่องนานเกินไปหรือในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ห้า หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หก ห้ามทิ้งใครไว้ในรถที่จอดอยู่กลางแดดโดยเฉพาะเด็กเล็กเพราะรถอาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีหากปิดเครื่องปรับอากาศทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติมได้